สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะก็สำหรับคลิปนี้วันนี้ได้เวลาแล้วนะ สำหรับช่องแอดทร นักคำนวณนะผมจะมาสรุปนะชุดสรุป <coughs> นะ ชุดอ่ะอันนี้ลืมใส่สระอุ <laughs> ชุดสรุปบนนะสามตัวบนสองตัวบนแล้วก็ชุดสรุปล่างนะบิดเดียวกันเลยเหมือนทุกๆงวดนะสมาชิกนะ อ่า สมาชิกท่านไหนนะที่ <coughs> นะครับชื่นชอบนะชุดสรุปนะ ก็จะตามก็ไม่ว่ากันนะ สูตรทุกสูตรนะครับผมก็นำมาครับ รวมกันในชุดสรุปนี้นะครับก่อนที่จะเข้าไปดูชุดสรุปนะยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะช่องแอดทรนักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจช่องผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับ เอามาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะฮะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกๆข้อมูลนะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์โดยตัวท่านเอง ถูกผิดยังไงกราบขอโทษขออภัยครับ อ่ะก่อนที่จะเข้าไปดูชุดสรุปนะฮะ สูตรมาดูสูตรสิบหน่วยบนคู่คี่กันก่อน นะครับสูตรนี้จะเดินยาวๆยี่สิบกว่างวดนะครับแต่ผมนะย้อนให้ดูแค่ห้างวดเพื่อเป็นการประหยัดเวลาอ้าวมาดูเลยนะสูตรสิบหน่วยบนคู่คี่นะสมาชิกนะลงให้งวดนี้เป็นงวดแรกสำหรับสูตรนี้นะครับ มาดูงวดแรกสูตรได้เลขคู่นะฮะสองสี่หกมาที่สิบหน่วยบนเท่านั้นพอออกหนึ่งหนึ่งเก้าหกนะครับก็เลขเลขหกนะ มาที่หลัก <coughs> หน่วยบนนะฮะมาต่อกันงวดที่สองสูตรสิบหน่วยบนคู่คี่ฮะได้เลขคี่ห้างวดนี้ได้เก้าหนึ่งสามพอออกห้าหนึ่งเก้า เอางวดนี้นะ มาทั้งสองตัวเลยก็คือ หนึ่งกับเก้า นะครับ ถูกเป็นงวดที่สอง งวดที่สามนะสูตรได้เก้าหนึ่งสามนะได้เลขคี่นะพอออกสี่หนึ่งหนึ่ง อ่ะก็เลขหนึ่งฮะมาที่เลขคี่ก็มาทั้งสองตัวเลย ถูกเป็นงวดที่สาม งวดที่สี่นะฮะสูตรได้หนึ่งสามห้าได้เลขคี่ฮะพอออกสี่หนึ่งเจ็ดอ่าเลขหนึ่งฮะมาที่ อ่าหลักสิบฮะงวดนี้สิบบน ไม่เกี่ยวกับหลักร้อยนะฮะหลักอ่าสูตรสิบหน่วยบนคู่คี่เอางวดที่ผ่านมาสูตรได้สองสี่หกนะพอออกหกห้าสองอันนี้แถมเลขหลักร้อยด้วยแต่ก็ไม่เอาเอาที่ สองมาที่หลัก <coughs> หน่วยบน มาที่หลักหน่วยบน ถูกเป็นงวดที่ห้าห้างวดนะฮะเอางวดที่จะถึงนี้นะครับจะได้เอ่อได้เลขตัวไหนเอาไปดูได้คู่หรือคี่นะครับ นี่ฮะวิธีทำแคปสูตรไปได้เลยนะใครชอบวิธีคิดวิธีทำครับ วิธีทำนะครับ นำหลักสิบบนบวกกันสองครั้งมาบวกหลักหน่วยล่างอีกสองครั้ง แล้วก็มาบวกหลักสิบเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองอีกหนึ่งครั้งนะแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวท้ายครั้งที่สองอีกสองครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลขห้าคงที่เอาบวกกันดูห้าห้าท้ายเลขศูนย์ศูนย์บวกห้าก็ได้ห้าห้าบวก ห้าก็ได้ศูนย์ลงท้ายเลขศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่ง หนึ่งบวกเก้าลงท้ายเลขศูนย์ ศูนย์บวกเก้า ศูนย์บวกเก้าก็ลงท้ายเลขเก้า เก้าบวกห้าเก้าบวกห้าลงท้ายเลข สี่สี่เป็นตำแหน่งแรกนะฮะสี่บวกเพิ่มไปสอง ครับ ก็จะได้เลขหกหกบวกเพิ่มไปอีกสองก็ได้เลขแปด เอางวดนี้นะครับ ได้เลขคู่ฮะ สิบหน่วยบนต้องติดที่สี่หกแปดมาหนึ่งตัวนะสมาชิกนะ นะสี่หกแปด นะผมเน้นไปที่ ครับ สี่กับหก นะ สี่กับหกนะสมาชิกนะผมเน้นนะครับแล้วก็จะเป็นตัวเด่นผมด้วยในงวดนี้นะครับ เน้นเลขคู่แล้วกันนะสมาชิกนะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันอันนี้ดูสูตรไปก่อนนะสูตรสี่สูตร สิบหน่วยบนคู่ขี้นะครับอ่ะวันนี้ได้เลขขี้เอ้ยได้เลขคู่ก็คือเลข อ่ะ สี่ นะครับหกแปดอ่ะสี่หกแปดจะมาสักตัวไหมฝากพิจารณาด้วยด้วยสมาชิกด้วยที่สิบหน่วยบนเท่านั้น ใช้จริงเลย นะงวดประจำวันที่ สิบหกทับสามทับหกหกอ่ารอลุ้นกันนะผมใช้ผมชอบที่ เลขสี่กับเลขหกนะผมชอบ นะผมวางไว้ที่หลักสิบนะสี่กับหกนะติดหลายสูตรอยู่อ่ะแล้วทีนี้มาดูสูตรเก่ากันอีกนะเป็นเด่นล่างคู่ขี้เหมือนกันอันนี้เด่นบนคู่ขี้อันนี้เด่นล่างคู่ขี้งวดที่ผ่านมาหลุดนะคนออกห้าห้าอันนี้มันเป็นสูตรเดินยาวๆเลยแต่ผมก็เสียดายฮะ ก็อยากนำมาลงให้สมาชิกได้รับชมกัน ฮะงวดที่ออกแปดศูนย์นี่ งวดนี้หลุดนะสมาชิกนะหลุดทั้งแผงเลย ฮะมาออกห้าห้าเอางวดนี้ได้เลขตัวไหน นี่ไปดูวิธีทำกัน นี่ครับวิธีทำ นะครับวิธีทำก็คือนำหลักแสนนี่บวกกันเก้าครั้ง นะมาบวกหลักหมื่นหนึ่งครั้งมาบวกหลักร้อยบนหนึ่งครั้งนะแล้วก็มาบวกหลักสิบล่างอีกสองครั้งนะแล้วก็มาบวกหลักร้อยเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง นะแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวหน้าครั้งที่สองอีกสองครั้งแล้วก็มาบวกหลักสิบเลขสามตัว ท้ายนะฮะครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลขสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งอีกหนึ่งครั้งบวกกันได้เท่าไหร่เท่านั้นเลยไม่มีบวกคงที่นะสำหรับสูตรนี้เป็นสูตรเก่า เนี่ยสูตรวิธีทำบทหน้ากระดาษ นะผมก็เลยมาเริ่มใหม่นี้ให้นะสมาชิกนะอ่ะ ลองบวกกันดูนะ สี่บวกเก้านะลงท้ายสามหกนะเราก็เอาเลขหกนี่ฮะ หกบวกหนึ่งก็ได้เจ็ด เจ็ดบวกหกลงท้ายเลขสามสามบวกห้าลงท้ายเลขแปดแปดบวกห้า นะแปดบวกห้าลงท้ายเลขสาม เข้าใหม่ฮะ อันนี้สี่บวกเก้าลงท้ายเลขหก นะ ฮะไม่ใช่สี่บวกกันเก้าครั้งลงลงท้าย ได้เลขได้สามหกก็เลขหกนะฮะ ตัวท้ายหกบวกหนึ่งก็ได้เจ็ด เจ็ดบวกหกลงท้ายเลขสาม สามบวกห้าลงท้ายเลขแปดฮะ แปดบวกห้า ลงท้ายด้วยเลขสาม สามบวกห้า ลงท้ายเลขแปดแปดบวกเก้าลงท้ายเลขเจ็ดนะ เจ็ดบวกเก้าลงท้ายเลขหกหกบวกสี่ลงท้ายเลขศูนย์ ศูนย์บวกแปดก็ลงท้ายเลขแปดแปดบวกแปดนะครับก็จะลงท้ายด้วยเลขหก อ๋อ เอ๊ะ หก มันใช่ไหมสมาชิกเอาใหม่มันมันบวกกันยังไงนี่ผมนี่แหละฮะโทษทีนะสมาชิกเสียเวลาเลย มันมันบวกกันเยอะอ่ะ อันนี้สี่นะครับบวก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 กันเก้าครั้งนะก็ได้สามหกหก หกบวกหนึ่งเนี่ยได้เจ็ด เจ็ดบวกหกลงท้ายเลขสาม สามบวกห้านะสามบวกห้าลงท้ายเลขแปด นะแปดบวกห้าลงท้ายเลขสาม สามบวกห้าลงท้ายเลขแปด แปดบวกเก้า ลงท้ายเลขเจ็ดเจ็ดบวกเก้า ลงท้ายเลขหกหกบวกสี่ หกบวกสี่ลงท้ายเลขศูนย์ ศูนย์บวกแปดก็ลงท้ายเลขแปดแปดบวกแปดนะครับก็ลงท้ายด้วยเลข แปดบวกแปดลงท้ายด้วยเลขหกอ่ะหกฮะ หกบวกเพิ่มไป หกบวกเพิ่มไปสองแต้มหกเจ็ดแปดนะแปดบวกเพิ่มไปสองแต้ม นะแปดบวกเพิ่มไปสองแปดเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์บวกเพิ่มไปสี่แต้ม ศูนย์บวกสี่ก็จะเลขสี่อ่ะถูกฮะตามนี้ บวกสองอันนี้บวกสองอันนี้บวกสี่นะฮะ นี่สูตรมันนะบวกสองบวกสองบวกสี่สุดท้ายนะฮะ วันนี้ได้หกแปดศูนย์สี่นะหกแปดศูนย์สี่นะครับ ผมจะใช้สูตรนี้ นะครับผมจะวางไว้ที่หลักสิบล่างนะฮะงวดนี้นะสมาชิกนะผมเน้นไปที่เลขหกเลขศูนย์เลขสี่ก็แล้วกันนะครับ ครับเลขหกเลขศูนย์เลขสี่นะครับผม เน้นไปที่ นะครับหลักสิบล่างอ่ะใช้จริงเลยนะฮะตามนี้ฮะหลังจากหลุด นะหลังจากหลุดนะหลังจากหลุด งวดนี้ได้เลขนะครับ หก แปดศูนย์สี่นะฮะสมาชิกนะหกแปดศูนย์สี่อ่ารอลุ้นกันจะมีมาไหมถ้ามีมาผมก็จะไปเริ่มกระดาษแผ่นใหม่ให้นะตัวกระดาษแผ่นเก่านี้นะ หมดหน้ากระดาษนะสมาชิกนะเป็นสูตรเก่า อ่ะ มาสรุปกันเลยนะครับก็สูตรตามนี้เลยนะครับไม่ให้ดูสูตรนะสมาชิกนะเพราะสูตรมันเยอะ อ่ะเดี๋ยวมาสรุปนะสมาชิกนะสูตรมาสรุปกันเลย ไม่เป็นการสาเวเลียเอ้ยเสียเวลาโทษทีฮะ พูดพูดโต๊ดไม่ใช่พูดกลับ อ่ะมาดูฮะ สรุปไปเลยสรุปไปเลย <laughs> เอาจับตามนี้เลยนะฮะ ผมได้เขียนมาแล้วนะครับ ก็มีนะ สี่หนึ่งนะ สี่สาม นะ สี่เก้า ครับ ห้าหนึ่ง ครับ ห้าสาม ห้าเก้า ครับหกหนึ่ง หกสาม แล้วก็ หกเก้าอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าชุดนี้นะสมาชิกนะเก้าชุดนี้ เน้นไปที่ตรงนะฮะใครชอบจัดไปใครไม่ชอบมองผ่าน นะครับสมาชิกนะไม่ชอบมองผ่าน อ่า <coughs> ก็ไม่ชอบก็มองผ่านได้เลยใครที่ชอบก็ นะครับฝากพิจารณาด้วย นะครับ อ่ะมาดูนะ สูตรนะครับ อ่าเลขสองตัวไปแล้วมาดูเลขสามตัว ห้า หก สาม อ่ะ แล้วก็ นะครับ สอง สี่ เก้าห้าสองชุดนี้นะสมาชิกนะถ้าชอบ <coughs> โทษทีฮะสมาชิกโอ้ยลมตีขึ้นนะลมดันขึ้นโอ้ยตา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 ย พูดไป <coughs> โทษทีนะสมาชิก <laughs> มีเสียงแปลกปลอมมา โอ้มันดันขึ้นนะลมดันขึ้นนะ สมาชิกพูดไปพูดไปลมดันขึ้นนะโทษทีนะสมาชิกนะโทษที ครับ อ่าสองชุดนี้ผมให้นะฮะ เรามาสรุปล่างกัน นะ อ่ะ สรุปล่างอ่ะ วศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่หกนะครับ ก็จะมีนะครับ จับนะ ศูนย์ เก้า ฮะ ศูนย์ เจ็ด นะครับ แล้วก็สี่ เก้า ครับสี่เก้า สี่ เจ็ดฮะ หก เก้าครับ หกเก้าแล้วก็ ตัวหนึ่งนะครับก็คือ นะครับ หก หนึ่ง ครับหกหนึ่งนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ หกเจ็ดนี้ธรรมดาหกเก้าหกเจ็ดถ้าจับแบบนี้เลขหนึ่งกับเลขเจ็ดเออเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดเลขตัวเดียวกันแต่ของผมมันติดดับหกหกเจ็ด นะครับผมก็เลยออกหกหนึ่งนะสมาชิกนะก็ตามนี้นะ อ่ะ ถูกผิดนะว่ากันไปตามสูตรนะสมาชิกนะ ตัวเด่นบนนะ เด่นบน อ่ะผมเด่นสี่กับหกนะเด่นบนนะเด่นล่างนะครับ นะผมเด่นเลขนะ เลขศูนย์กับ เลขเก้ากับเลขสี่ นะครับ เด่นเลขเก้ากับเลขสี่ เด่นล่างครับ อ่ะ งวดประจำวันที่นะครับงวดประจำวันที่ สิบหกทับสามทับหกหกอ่ะรอลุ้นกันนะสมาชิกนะรอลุ้นกัน อ่ะ แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะสมาชิกนะ อ่ะช่องนะ จำช่อง แอดทอน นักคำนวณนะ ใครชอบก็ พิจารณาเอาเองนะใครไม่ชอบนี่มองผ่านไปนะครับ อ่ะตัวเด่นนะครับ เด่นล่างก็คือเก้า นะกับสี่ เอาอีกแล้ว ดันขึ้นอย่างนี้ลมก็ นี่นะครับ ศูนย์เก้า ครับ ศูนย์เจ็ด อ่ะสี่ชุดนี้ ผมเน้น นะครับล่างอ่ะ เด่นบนเอ้ยเออใช่เด่นบนนะก็ห้าหกสามกับ สองสี่เก้า เลขสามตัวอันนี้เด่นบนนะเลขเด่นบน อ่ะผมเด่นไปที่สี่เก้า นะครับแล้วก็หกสาม นะครับ แล้วก็ หกเก้า หกเก้าตัวหนึ่ง สามชุดนี้ บน สำหรับคลิปนี้นะครับก็สรุปให้แล้วนะครับใครที่ชื่นชอบก็นำไปพิจารณาเอาใครไม่ชอบมองผ่าน ถูกผิดก็กราบขอโทษขออภัยด้วย ชุดสรุปสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างประจำช่อง แอดทรนักคำนวณ นะครับถ้าชอบตัวเลขนำไปใช้ถ้าไม่ชอบมองผ่านนะสมาชิกนะอ่าขอให้สมาชิกทุกๆท่านเฮงๆปังๆกับชุดสรุปนะ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ